กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็นี่จะมา ทำคลิปฉลองสามสิบพับนะครับ ตอนนี้ผมก็ ยังไง อ๋อ ทำคลิปอ่านคอมเมนต์เนาะโอเค เราก็อ่านคอมเมนต์เออ คลิปที่แล้วเนาะโอเค คอมเมนต์แรกนะครับ เป็นเหมือนเดิมเลย มันก็จริงนะครับ มันก็จริงอยู่แหละ เพราะว่าทุกเกมไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ ที่สองนะคอมเมนต์ที่สองนะครับ มัน ping มากตอนกำแพงมา เออมันก็จริงนะครับแต่ว่า ยังไงอ่ะมัน ping เพราะว่า มันเกี่ยวกับโทรศัพท์ด้วยเนาะ แล้วก็อินเทอร์เน็ต แล้วก็เออตอนท้ายเกมอ่ะมันจะ ทำไงอ่ะมันจะ spawn ของมันเพิ่มเนาะ เช่นเออ อะไรอ่ะฟองกระบู มี ค้อนจานผลไม้พวกนี้ครับ มันจะ spawn เนาะ แล้วก็กำแล้วก็ spawn กำแพงด้วย มันเลย ping นะครับ ก็ ถ้า ping แบบหนึ่งพันอ่ะอันนี้ผมไม่รู้คืออะไรนะ แต่ว่าผมโทรศัพท์เครื่องเก่าผมชอบ ping มาก บอกแค่นี้แหละเออใช้เครื่องใหม่ก็ มันก็ ping บ้างนะแต่ว่า เออความ ping มันลดลงโอเคเนาะ คอมเมนต์ที่สามนะครับ skin เอสเตอรี่จนสลัดสวยที่สุด เอออันนี้แล้วแต่คนเนาะ โอเค แต่ว่าผมชอบแมวขาวมากกว่านะจริงผมชอบแมวขาวมาก เลยทำปกคลิปเป็นแมวขาวเอออะไรนะทำหน้าชอบเป็นแมวขาว คอมเมนต์ที่สี่นะครับสมัครจีนกันได้ทำได้ ก็ ไม่รู้แหละ ก็จริงๆก็อยากเล่นเหมือนกันแหละแต่ว่า ยังไงอ่ะ ก็อินเทอร์เน็ตมันก็ไม่ค่อยดีอยู่ด้วย มัน รู้เลยว่าเซิร์ฟจีนอ่ะมันก็ ping อยู่นะแต่ว่า ยังไงอ่ะก็ไม่หนักเท่าเซิร์ฟเอเชีย แต่ไม่รู้เซิร์ฟไหนก็หนักกว่านะ อันนี้ผมก็ไม่รู้ นะจ๊ะ คอมเมนต์ที่ห้าครับได้ skin S S เออ double S ของนินจาเงาลาตีแล้ว ก็ยินดีด้วยกันนะครับโอ้มาม่าจังเลย โอ้โหเฮ้ยไม่ได้มอนเทอร์นะ ไม่เอาไม่เอาไม่ดีไม่ดี ก็เดี๋ยวก่อนนะ พูดเรื่อง skin S เนี่ยเออน้องกัน เออสุ่ม skin S ทอมมิเซลนะ สุ่มไป หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ฝากก็ได้ skin S ของมิเซล น้องกันน่ะ <laughs> สงสารน้องกันกดหนึ่งโอเค คอมเมนต์ที่หกนะครับ จุดจุดจุด <laughs> นี่ก็พิมพ์มาทุกคลิปเลย <laughs> จุดจุดจุดเนี่ย โอ้ย โอเค คอมเมนต์น่าทำหมดแล้วล่ะ จริง หมดแค่นี้จริง <laughs> เออ ผมไม่ได้พูดกองทุนดาราใช่ป่ะ นี่ครับ กองทุนดารา ก็ เออ ค่าใครเติมใส่เติมนะ อันนี้น่าคุ้ม เพราะว่า ได้ตั้ง สี่พันสองร้อย เพชรเลยเนาะ แต่ราคาจริงๆแค่ สองร้อยเก้าสิบเก้า นะ แต่รวมผมรวมภาษีด้วยก็ สามร้อยห้าสิบ เนาะ แล้วก็กิลที่ผมอยู่คือ คืออะไรรู้ป่ะครับ นอนเกลียว <laughs> กรีดนอนเกลียว เฮ้ เนาะ คือแบบ ถ้าใครอยากใครอยากเข้ากิลเราก็เข้าเราได้เลยเนาะ โอเค บอกเลยนะ คือแบบ <laughs> เฮ้ไม่อยากพูด โอเคครับ ผมขอปิดคลิปนี้ครับนี้ครับผม ก็นี้ภาพประกอบเนาะ บ๊ายบายครับ